ครับผม
ค่ะก็คำถามของหลินนะคะก็เออจริงๆก่อนหน้านี้หลินก็เคยมีเคสใหญ่ที่หลินเคยเก็บเบี้ยล้านได้ก็อาจจะขอคำแนะนำโค้ชค่ะว่าหลินก็ อยากที่จะเก็บเบี้ยล้านได้อีกเนี่ยค่ะก็รบกวนโค้ชช่วยแนะนำเพิ่มเติมเลยค่ะว่าควรจะทำ ยังไงต่อไป direction ต่อไปต้องยังไง ค่ะ
ไม่มีอะไรครับ คุณหลินก็เสนอเบี้ยล้านก็จะได้ล้านนะถ้าคุณหลินเสนอเบี้ยสองแสนก็ได้สองแสน ไปขายเลยครับ คุยเลยฮะ แล้วก็นำเสนอเลยเดี๋ยวเขาต่อลงมาเอง เก็บชวนเขาเก็บเบี้ยสักห้าล้านนะฮะ เดี๋ยวเขาต่อลงมาเหลือล้านเอง
ก็คือขายเลยไม่ต้องสนใจ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะโค้ช
อ่าจริงครับ เพราะว่าบางทีเราคิดเยอะเองครับ ลูกค้าเนี่ยพอเอ่อเราเสนอแค่ไหนเขาก็เอาแค่นั้นแหละ ซึ่งมันก็พิสูจมาแล้วนะ จากที่เราขาย first class เขาก็ซื้อ first class ขายเหมาจ่ายเขาก็ซื้อเหมาจ่าย ขายสามล้านเขาก็ซื้อสามล้าน ขายหนึ่งล้านสบายกระเป๋าเขาก็ซื้อสบายกระเป๋า มันอยู่ที่เรากล้าหรือไม่กล้าเท่านั้นเองที่เราจะเอ่ยปากที่จะแบบขายขายทั้งทีขายให้แบบโลกจำอะไรอย่างเงี้ย อืม
ค่ะ
ดีไหม ลุยเลยครับ
ดีค่ะ
ครับผม
กล้าๆไปเลยค่ะ
ครับผม
จริงๆคำถามจากหลิน
ขอบคุณค่ะ
จริงๆหลินหลินจะถามว่าการเข้าหาลูกค้าที่มี กำลังในการจะซื้อเบี้ยล้านคนต่อไปครับโค้ช
ก็ก็คือก็ก็ก็ต้องไปเปิดขายไง ก็ถ้าสมมติว่าลินยังไม่เคยเก็บ ยังไม่เคยไปเสนอรายต่อไป เสนอยังไม่ได้เสนอเลยมันจะเก็บได้ยังไง ครับ <laughs> ถูกไหมคือ ผมไม่ได้บอกว่าไปขายคนเก่านะ หรือแม้กระทั่งคนเก่าก็ยังขายได้ด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ป่ะก็คือคนเก่านั่นแหละ
อืม
ลูกค้าเดิมนั่นแหละ ซื้อซ้ำหรือเขาก็สามารถแนะนำคนที่แบบ ระดับเดียวกับเขามาซื้อได้
อืม
ใช่ไหมไม่งั้นอ่ะ มันก็จะไม่มี
ได้ค่ะขอบคุณค่ะโค้ช